ครับ สวัสดีครับ สำหรับ Cook's Radio ตอนนี้ถ่ายทำนอกสถานที่วันที่ 20 เมษายนนะครับ วันพฤหัส ก็ มานั่ง เก็บผัก นะครับ คุณลุงก็ เอา เก็บยอดดอกแคให้ครับ ก็คิดว่าพรุ่งนี้คงจะตักบาตร แล้วก็ ทำ น่าจะเป็นน้ำพริก กุ้งสดครับ แล้วก็ คุณลุงแกก็เยี่ยมนะครับ ก็ถือว่าตักบาตรที่ ตีนสะพานวัดปลูกศรัทธาสักครั้งหนึ่งครับ ก็คงได้ถ่ายรูปมาให้ดูนะครับ วันเกิดพรุ่งนี้ นี่คือสถานที่ที่น่ารัก แล้วก็มี มองไปก็ Airport Link นะครับ ที่จะเข้าสุวรรณภูมิ ซึ่งก็ ตอนนี้อีก2 นาทีก็9 โมงเช้า คุณลุงเก็บผักมาให้เยอะเลยนะครับ ที่ให้ดู น่ารักที่สุดเลย เพราะบางทีพระท่านเนี่ย ท่านก็ฉันแต่แกงกะทิ พรุ่งนี้อาจารย์กุ๊กจะทำกับข้าวเอง แล้วก็ทำตักบาตร อาจจะมี ผักอะไรอย่างอื่นปนกันไปเรื่อยๆ ครับ ก็เดี๋ยวค่อย เจอกันถ่ายทำอีกทีหนึ่งนะครับ พรุ่งนี้สวัสดีครับ